สวัสดีครับบ่าวเป๋ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊อบเป้สวัสดี
ครับ
ตามด่วนบ่าวเป๋เนาะครับ
ค่ะ
<chuckles>
FC
เออ
ประจำงวดวันที่16ครับ วันที่16ธันวาคมพศ2568กับบ่าวเป๋ นอนกำลังตื่นบังหัน <laughs> ฝันแนวไหนครับบ่าวเป๋ครับ
<chuckles> ยังว่า ฝันอันมันมื้อก่อนนี่แหละ
เมื่อก่อนนี่เนาะ
วันพ่อนี่วันที่ 5
อืมโอ้หาธันวาเลย
ครับ
ครับ
ฝันว่าอันไปกับหมู่
ไปกับหมู่
ครับ ไปอันเอาของกับหมู่อยู่อัน บริษัทเอาปุ๋ยเอาหยังไปส่ง้
โอ ส่งปุ๋ยบ่ครับแต่ก่อนนั่นน่ะ
แม่น ส่งปุ๋ยกับหมู่
ครับ
พอแต่ไปฮอดโรงงาน มันจื้นเนาะ
ครับ
แล้วใส่เกิบบูตย่างลงไปเอ๊คือเห็นปลิง3-4ตัวแต่ว่าบัดยาม พอบอกหมู่ว่าปลิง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 
ครับ ครับ
บัดยามขึ้นมาสิเอาปลิงออก มันก็มาเกาะเนาะ เกาะนำขานำหยัง
ปิงโอ้ปิงเกาะขาครับผม
บัดยามมา ลามขึ้นมาพี้
โอ้ใหญ่เลยบ่ครับปิงนี่
ปลิงเป็นปลิงบ่ใหญ่เป็นปลิงน้อยๆปลิงเข็มปลิงอิหยังนี่ล่ะ
โอ้ปิงเข็มอืมตาย้านเนาะ
ปลิงเข็มปลิงกล้วยเกาะเต็มขาเต็มหยังเอามือลูบออกโอ้
อืม อืม
หลายจนหมู่ก็พากันแกะเพราะหมู่บัด
อืม
เลยว่าเอ๊มันจั่งใดน้อนี่มัน ไต่ขึ้นมาจั่งซี้เจาะในเล็บในมือ
โอ้
ถ้าเราเจาะในขา
เต็มโต
ฮะ
เต็มโตเลย
แม่นครับเกาะนำแขนนำขา
อืม
ครับ
เต็มพี่นำเสื้อผ้าถอดออกลูบออก
อืม
อืม
ก็เลยว่าเอ๊สะเดิดขึ้นเลยเดะบัดนี้
สะเดิดเลย
เออ
ครับ
ตกใจตื่นขึ้นมาอู้ปลิงอิหยังมาคักมาแน่แท้ว่าซั้น
อืม
ครับ
ลูบออก ตกออกมาเป็นกองๆอยู่ที่แรกก็คือ
อืม
อืม
น้อยๆหนึ่งบัดเวลาลูบออกจั่งใดมา
ครับ
เทรองเท้าบูตออกเทหยังออก
มาหลาย เออ
ตกออกปานขี้กระเดือนใส่เบ็ดนี่แหล้วปุกปักปุกปักลง
อืม อืม
อืม
กองจุนพูนอยู่ ผันมาเบิ่ง ทำนายฝันตกใจขึ้นมาเบิ่ง
โอ้เบิ่งเลขทำนายฝันว่าปิงนี่บ่ครับ
แม่น
ครับ
เขาก็ว่าดวงดีอยู่เดะล่ะ
อืมดวงดีอยู่เนาะ
ฝันดีนี่ล่ะฝันอันปลิงนี่มัน ฝันเห็นปลิงเห็นหยังนี่ ปลิงจ๋อตามเนื้อตามตัวนี่เขาว่ามันเป็นฝันดี
ครับ
เป็นลางบอกเหตุที่ดีนะ
อายุบ่าวเป๋อายุเท่าไหร่คะ
ฮะ
อายุ
อายุ40 44
อายุ44 ปีครับผม
อืม
เออ เกิด2525ติ
ครับ
งวดว่างหั้นก็ออก
2525โอ้
ปีเกิด
อืม
เอาอายุกันไว้นำ
เออ
ครับ
ก็เลยว่าอู้มาลงลูบเบิ่งในขาในแขน ตกใจเด้สะดือตื่นขึ้นมานี่ลูบออกนี่นำจั่งซี้
น้ำผมน้ำหัวแม่นเบิดเลย
โอ้ยมันมาจั่งซี้นี่ลูบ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 ออก
อืม
ยังลูบยังมาแต่ไสบ่รู้ตอนน้ำก็น้ำน้อยๆก้าวลงไปสิเอาปุ๋ยขึ้นไปส่งโรงงานเพิ่นนะ
ครับ
เลยว่าเอ๊ปลิงตัวนี้อยู่หน้าโรงงาน
ครับ
ก้าวขึ้นไปหมู่พากันมาโอ้ย
อืม
ปลิงปลิงปลิงอยู่นะจักมาแต่ไสกันถอดเกิบออกเทออกเข้าไปในสงเลยโอ้ย จนได้สะเดิดตื่นขึ้นล่ะ
ครับ
ครับก็เลยได้มาเบิ่งนะ
ครับ
เบิ่งนำในฝันเขาก็ว่าฝันดี ฝันเป็นลางบอกเหตุสิได้ มีโชคมีลาภจาก เพศตรงข้ามผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูจั่งซี้นะ
ครับอืม
เขาก็เลยให้เบิ่งในทำนายฝันว่า85
อืม
85
เออ
สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีจ้า
มาวังไหนนี่ครับ ครับ
เพิ่นถ่ายอยู่เสียงมันเข้า
<chuckles> โอ้เป็นหยังครับนี่คุณแม่เพิ่นมาเบิ่งนี่ ครับ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับผม <chuckles>
FC
FC ครับ FC คุณแม่ฝันดีอยู่บ่ล่ะครับ
ที่ มายืนเบิง มายืนเบิงความฝันของบ่าวเปนะคะเนาะ
ครับอ้าวเดี๋ยวจังสิไปสัมภาษณ์แม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์บ่าวเป๋ก่อนครับ ครับผมเอาเข้าเรื่องต่อครับบ่าวเป๋ขอโทษขออภัยครับ
ครับบ่เป็นหยัง
FC เนาะครับเนาะ
ครับ ก็เบิ่งตัวเลข มันก็เป็น
เป็นตัวไหนก็ครับบ่าวเป๋
อันถ้าสามตัวก็สิเป็น585
585
585
เออ ถ้าสองตัวก็58 85
585 58 เออตัดเอาอยู่ในหันเนาะครับเนาะ
เออครับ
585
สองตัวก็85นี่แหล้ว
85
เออ
ตัดนี่ล่ะค่ะอายุนำเนาะกันไว้
ครับผม อายุ44ปี
อายุ44
ครับ
ครับผม
กันไว้แหน่
ครับ แต่กับ88นำนะครับคันถ้าปิง อันนี้บ่าวแอมเราทงแปลให้เลย
เออ88บ่
ปิงมันหลายตัวปิงมันนำ 8
เออ เออ
แต่คันถ้าฝันเห็นปิงยามใดนี่ออก88ยามนั้น
แม่นอยู่ครับลองเบิ่งเนาะ
ครับ ครับ
เป็นแนวทางเป็นวิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
ครับ
ให้พี่น้องบ้านเรา
ครับ
เพื่อมีโชคมีลาภ
เพื่อมีโชคมีลาภกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
อันผีแม่มาบอกเลขแล้วบ่ครับบ่าวเป๋
ยังอยู่ครับงวดนี้
ยังอยู่เนาะ
เออครับ
โอ้ยครับอ้าวบ่เป็นหยัง
มาที่มางวดว่างหั้นแต่ว่าบ่เจอกันเนาะ
บ่เจอกันโทรหาอยู่
เออ
ค่ะ
ครับ
ตากข้าวตากน้ำออกไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ครับแม่นไปเกี่ยวข้าวกำลังมาคือกัน
ครับ
ครับบัดทีนี้ ปู่พญานาคเพิ่นมาบ่ครับ
ตัวนี้บ่ทันได้ อัน อธิษฐานหาเพิ่นจักเทื่อ
อืมอ้าวเดี๋ยวจั่งสิมาตามโค้งสุดท้ายอีกครับบ่าวเป๋
ครับ ครับครับผม
เอาเลขชุดนี้ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะครับเนาะอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับ
ครับ เอาไปลองเบิ่งครับ ครับ
ขอบคุณค่ะบ่าวเป๋ขอบคุณ
ครับไปลองเบิ่งครับ
ครับ
นี่ครับเนี่ยถือนะครับนี่ครับ858
ค่ะ
8เอ๊ย585นั่นเห็นบ่ <laughs> 585แล้วก็อายุบ่าวเป๋นี่44ปีเนาะครับคันถ้ามันปิงมันหลายตัวนี่บ่าวแอมเราทงแปลให้ก็คือ8888ครับให้ลองเบิ่งเนาะแต่บ่าวเป๋เพิ่นว่า85หรือว่า58 ครับผม
แม่นครับ
AFC ขอให้มีโชคใหญ่ประจำงวดวันที่16นี่ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับบ่าวเป๋ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีมีของดีมาฝาก
ครับครับครับ
AFC ครับไปรับชมครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ